เราติดทุกกล้องเลยนะ
เป็นผู้จัดการทุกคน
ผู้จัดการ
ถามเรื่องแพร์เลยเป็นยังไง
อ่า
ครับผม
เออ
เรื่องมันเป็นยังไงคะ
มันมาจิ้นกันได้ยังไง
มันมาจิ้นกันขนาดนั้น
อ่า
ไม่ทราบเหมือนกันครับวันนี้ก็คือเราก็สนิทกับ น้องพริมครับผมเล่นละครเรื่องเดียวกันแล้วก็แบบเหมือนไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยกับเพื่อนๆเรากับเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแค่มีรูปออกมา นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันแล้วก็เหมือนเขาก็ไปจับชนกันได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้จีบหรือว่า
ได้ยินที่พูดไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
พี่อ้อมคือแบบ ป่วนมากครับผม
จริงๆแล้วเราไม่ได้จีบหรือว่าไม่ได้มีพัฒนาสัมพันธ์กว่านั้นใช่ไหม
ไม่มีครับผมก็คือสนิทกันเฉยๆไปกินข้าวด้วยกัน
อืม
หรือว่าเราชิดเกินไป
บ่อยๆเมื่อก่อน
เออ
เราชิคเกินไปเหรอ
ชิด
จีบ
ชิดเกินไป
นั่งชิดกันอย่างนี้
ชิดเกินไป
ไม่ชิดเลย
เออ
นั่งคนละก็คือนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือวันนั้นก็ไม่ได้ไปกันแค่สองคนด้วยไปกันเยอะ
แต่
เยอะแยะเลยครับผมก็งงเหมือนกันว่าจับมา
เยอะ
แบบนี้ได้ยังไงครับผมแต่ส่วนตัวเคยร่วมงานกับน้องเขาอยู่แล้วเคยเล่นละครด้วยกันอยู่แล้วครับผมก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วหลังจากตกเป็นข่าวได้คุยกับทางนู้นไหมฮะว่า
ก็คุยก็คือแบบ
อ่า
ก็มันก็เนาะได้ไงอ่ะ
เออ
อืม
แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะ
แค่นี้ก็ได้หรอแบบนี้ก็ได้หรออะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่สเปคเราเหรออเล็ก
น้องเขาก็น่ารักครับผมน้องเขาน่ารักแต่ว่าเราเองก็เป็นน้องเขาก็เป็นน้องอ่ะ
เออ
ด้วยความที่เคยร่วมงานกันทำงานกันมาแล้วก็เป็นน้องเราคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีบอกว่ามีจีบไหมหรือไม่จีบ
ไม่ฮะ
เออ
หรือข่าวมันมาก่อนจีบหมายความว่า
อืม
ข่าวมันมาก่อนจีบอะ ก็เลยไม่จีบ
มาก่อนที่จะจีบ
เอ๊ะ
เออ
แปลว่าอะไร
แบบว่ายัง
ก็แปลว่าพอจับโป๊ะได้แล้วเราก็ไม่จีบอีกเหรอ
เออ
ไม่ครับเพราะว่าตอนนี้คุณแม่เขายังไม่ให้มีใครครับผม
อ๋อ
แม่อ้อม
ไม่มีหรือไม่บอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้มีเออ
เกี่ยวอะไรกับแม่อ้อมก่อนเดี๋ยว
ไม่ใช่เขาดูเขายืนดิดูเขายืนตรงนั้นอะ ยืนฟังอะไรไม่รู้คนนั้นอะอยากรู้อะไรไม่รู้ อ๋อครับผมก็ยังเราเองก็ไม่ได้ยังไม่ได้รีบที่จะหาอะไรอย่างตอนนี้ก็ ดูตอบดารามากเลยแต่ว่าก็ทำงานเยอะจริงๆตอนนี้ <laughs>
รู้ตัวว่าตอบดารา
เปิดใจหรือยังเล็ก
ไม่เคยปิดอยู่แล้วถามพี่อ้อมสิ ไม่เคยปิดอยู่แล้วครับผมแล้วก็แต่ว่าเราทำงานเยอะจริงๆแล้วเน็กเพิ่งอ่านมาอ่านวิจัยชิ้นหนึ่งมาอันนี้เข้าเรื่องเลยนะอ่านวิจัยชิ้นหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนวัย30เนี่ย
เออ อะไรมันคืออะไรมันเกี่ยวกับอะไร เอาตายแล้ว
อ๋อ
ที่ไม่มีแฟนนี่
อ๋อ
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว
พูดเผื่อทุกคนด้วยนะ
อ่า
เพื่อพูดเผื่อพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะ
ไม่ตรงนี้ไม่มีใครมีตรงนี้
คือ <laughs> เพราะว่าคนวัย30ทุกวันเนี่ย เป็นโสดเยอะมากไม่มีแฟนเยอะมากเพราะว่าเขาทำวิจัยมาว่ามันเป็นแบบเหมือนยุคสมัยตอนเนี้ย เหมือนคนวัย30เลือกที่จะรอ
อืม
มากกว่าที่จะออกไปหา
อืม
นี่เป็นวิจัยทั่วโลกเลยนี่ทั่วโลกนี่อ่านวิจัยมาจริงๆ
เราก็เลยรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อกูไม่แปลก
เออรออยู่เหรอ
ไม่แปลกเราก็ไม่แปลก
รอ
ไม่ต้องมา
เราก็ไม่แปลก
รอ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 ใคร
ไม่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 
อ่ะแล้วอเล็กรออะไรอ่ะ
รอรอใคร รอใคร
ฮะ
รอรอใคร
แล้วเรารออะไร
รอก็คือ รอเดี๋ยววันหนึ่งมันก็มาเองอะไรแบบนี้
แต่จริง
รออะไรเราหมายความว่าอะไร
ก็เราบอกว่าจะรอที่มากันแล้วถามว่าเรารออะไรไงก็ที่เราพูดเอง
ก็เราก็รอให้ชีวิตมันดีก่อนนะครับผมเอาตัวเองให้รอดก่อน จะต้องการคำตอบไหน
ต้องการคำตอบแบบเมื่อกี้แหละ
รอแบบไหน
ไม่ก็คือเราก็ เรียกว่าเราก็อยู่นิ่งๆของเราโดยที่เราแบบไม่ได้แต่เราเป็นแบบนี้ของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราไม่ได้แบบ อยากจะไปหาอยากจะแบบเฮ้ยฉันต้องมีแฟนหรือว่าฉันต้องมีใครมาอะไรเงี้ยชีวิตเราก็มันก็ดีอยู่แล้วเรามีงานมีเพื่อนมีครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตของเราไปก่อนแล้วก็ มันไม่แปลกนี่เป็นผลวิจัย
เป็นไม่
คนทั่วโลก
แสดงว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองแปลกใช่ไหมเรียกว่า
ไม่ใช่ แต่ว่าคนก็ชอบถามไงทำไมไม่มีใหม่สักทีอะไรอย่างนี้เราก็ หน่ายจะตอบอ่ะแล้วก็มันไม่มีอ่ะเราก็เองก็ ก็มันไม่มีอ่ะ
ทำไมอ่ะมันเป็นช่วงที่ไม่อยากวิ่งตามใครแล้วเหรอเลย
เดี๋ยวส่งวิจัยให้อ่าน
ไม่อ่านแล้วอันนั้นอ่ะอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหมือนกันใช่ไหมเออนั่นแหละ
อ่านแล้ว อะไร
ก็คือตอนนี้โสดนะ
โสดครับผม
โอ้ยอันนี้
พี่อ้อม
ผู้จัดก็ถาม
เนี่ยเสียงที่แลบเข้ามาเนี่ยคือเสียงคุณอ้อมพิยดานะผม
ค่ะ
ถ้ามีเนี่ยพี่อ้อมรู้คนแรกแหละเอาจริงรู้ก่อนแม่ผมอีก
พี่อ้อมเขาแอบรู้หรือเปล่า
ไม่รู้อะไรเลยนั่นน่ะเขาอยากรู้เนี่ยเขาไม่ยืนเพราะเขาอยากรู้
อืม
ผมจะไปรู้ไหมเนี่ย น่าจะพี่บอยครับผมเพราะว่าทางนั้นก็คือที่บ้านเขาก็เร่งละใช่ไหมพี่บอยที่บ้านเขาเร่งแล้วที่บ้านผมยังไม่เร่ง
เพราะของเราเพิ่ง30อะเนาะ
31ครับ
31
บ้านสร้างเสร็จยังบ้านไปถึงไหนแล้วตกแต่งอะ บ้านเราอะ
เดี๋ยวนะ เสร็จอยู่มา5 ปีแล้วครับผม
ไม่หมายถึงที่สร้างเพิ่มนี่ไง
ต่อเติม
ต่อเติมนี่ไง
มีด้วยเหรอเขาเอาข่าวใครมา เขาเอาข่าวใครมาปนอ่ะ เขาเอาข่าวใครมาปนอ่ะ ไม่มี
อ้าวไม่มีหรอ
ไม่มียังไม่ได้สร้างเพิ่มครับผมแต่ว่าก็
เอาโทรเรียกช่างมาโทรเรียกช่าง
มี plan อยากจะสร้างของตัวเองในอนาคตอะไรอย่างงี้เพราะว่าตอนนี้เป็นบ้านสร้างให้ครอบครัว
อยู่ครอบครัวแล้วแผนเมื่อไหร่
แต่ก็อยากสร้างให้ตัวเองแต่ว่าก็ รออนาคตก่อนดีกว่า
รอเจอคนนั้นก่อนเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่า เราจะสร้างบ้านให้ครอบครัวของเราอะไรเงี้ยฮะก็อยาก จะสร้างไปกับคนที่เราอยู่ด้วย
โอ้ตายแล้ว
อุ้ย
อะไรนะ
แรงมาก
แบบว่าจะได้สร้างไหม
เออ ก็ทำ
แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้เราเล็กเนาะบ้านของเราอ่ะกับครอบครัวของเรา
เดี๋ยวนะ
ยังทำใจไม่ได้อ่ะดูดิ
ทำใจกับสิ่งที่เขาพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้
ทำใจไม่ได้
คำถามนี้ไม่ตอบนะคำถามนี้
โอ้โห ขอทิชชู่หน่อยค่ะ ก็ปล่อยคือเรามีที่ติดกับบ้านเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ตอนนี้ซื้อที่ติดกับบ้านเราอยู่แล้ว ก็หวังว่าจะสร้างของตัวเองในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มี plan ครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ